เอาอันนี้ย่อๆขึ้นอีกรูปบัตรหนึ่ง อึบอับนี่เอา
เออ
ฟังบัดนี้ ฟังพี่น้องเอ้ยสิให้เพิ่นฟังเนาะ และทั้งเฮาก็สิได้เอาตะปูตอกสังกะสีตอกให้เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่น เพราะว่าเฮ็ดแบบให้มันละเอียดละอ่องนะพี่น้องตอกทางเดียว
ถึงนิดเดียวเลย
เฮ้ยเทิงลายอยู่ดอกว่าแต่จะตอก เมื่อไรเฮาก็ตัดทิ่มพี่น้องเอ้ยทางนี้
เอา
นั่นเด้
น่ะนิดเดียวเลยเด้อ
นิดเดียวเนาะ
แม่น เอาตะปูนั่น
ตะปูแปด เด้จะตอกบ่ถึกตอกลงดู
บ่น่ะ
กราบสวัสดีและสบายดีบ่อย FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสัญญาเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเนาะ หลังจากเฮามุ่งสวยอ้ายแก้วแล้วพี่น้องเนาะก็คือทั้งอ้ายเพิ่นก็สิ เฮ็ดอันมุงไว้น้ำพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นจับคนเดียวเฮาเลยสิช่วยเพิ่นเนาะเพราะว่า ทางเฮาก็อันอยากช่วยให้มันแล้วไปอันทุกขั้นตอนพี่น้องเนาะนี่ทางอ้ายเพิ่นเอาสบายดีอ้าย
สบายด
โอี้โดยทั้ง
เฮ็ดบ่งเอาไว้ช่วย
เฮ็ดมุงไว้ถ้วยเนาะ
แม่น
สบายดีสบายดีลูกสบายดี
พี่น้องเอ้ย อ๋อสบายดีน้องดิว
สบายดีสบายดีลูก
สบายดี โอ้สบายดีดงอ๋อสบายดี
อ่ะอันนี้สบายดีอ่ะ สบายด
สบายดี ีพี่น้องเอ้ย กระทั่งน้องเพิ่นก็สบายดีเนาะเฮาจะเฮ็ดให้เพิ่นที่แรกเพิ่นว่าสิเฮ็ดกับอ้ายเพิ่นเอื้อยเพิ่นทางนี้เนาะเฮาบ่ให้เฮ็ดพี่น้องอยากให้เฮ็ดทางนี้เนาะ มันบ่มีมุงดังไผแม่นบ่อ้าย
แม่น
ก็เลยว่าสิเปลี่ยนใหม่พี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮากำลังเริ่มตัดก็ว่าแม่นเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
เริ่มตัดเริ่มเฮ็ดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮา
เลื่อยตัวนี้แหละบ่มีเสียง
ฮะ
เลื่อยตัวนี้บ่มีเสียงเด้อป่ะ
บ่มีเสียง
แม่น
เลยตัวได้มีเสียง
เลื่อยอีกอย่างมีเสียง
เอา จับให้น้องเจ้า
มา
เพราะว่าอยากให้อ้ายเพิ่นเฮ็ดอ้ายเพิ่นก็บ่สู้เป็นพอปานใดเนาะ
โดย
แม่นพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้เฮ็ดให้เพิ่น ตะปูยังบ่อ้ายตะปู
ตะปูยัง
จะไหวมุง เฮ็ดเองนุ่งเองน้ำแล้วก็ถ้วยพี่น้องเอ้ย
ถ้วย แม่น
ใส่ทางไหน
นะ
นี่จะเป็นตะปงตะปูพี่น้องเอ้ยเพิ่น
แม่น
กะเกียมไว้เนาะ
น่ะมืดแล้วอยู่ซะแหละในจอมันดับเออ
โอ้ใหม่อันนี้เนาะ แข็งเลย
อ่ะ ไอ้ยังนะเชอะอ้าวเดี๋ยว อย่าจับไก่นะลูก
ยัง บ่จับไก่ลูกบ่จับไก่
ดีจับ
บ่ได้จับเนาะ
ไฟจับ
อย่าจับนะ
ดิ้วบ่ได้จับเพิ่นว่าแต่ว่าดิ้วเห็นให้มันห้องซื่อๆ ไม่เนื้อแข็งแข็งขักเลยหน่อยเนาะ
แม่น
เบิ่งพี่น้องเอ้ย จะแข็งขัก สำนีโอเคป่ะสำนี
สูงๆไอ้
สำนี
แม่นบ่เพื่อเด็กน้อยนะ
เอาเจ้า จับทางนี้ดูเจ้าโอเค เพื่อเด็กหน่อยเนาะ
แม่น เอาไว้ตามมันเขาสิลิ้นนะ
สำนีเนาะ
แม่น
เอายังเห็ดตะปูคอติ คอติเฮิงไปได้อันนี้นาย
ฮะ
มันคืออันนั้นแท้เวอร์แท้
ยักตอนเขาเฮ็ด เฮือนน้องอาเบยนะ
โอ้อันนี้ไหนเอาลงก่อน
แม่น
เราต้องได้งัดได้ อันนี้บ่เพียงกับบ่ได้อีกพี่น้องเอ้ย
แม่น
ต้องได้งัดเอาอีก โอ้ตอนเขาเห็นเฮือนน้องเบ้ยเนาะ
แม่น
โดย มันเกี่ยวกับคนตีไรบางคนก็ว่าเกี่ยวกับเฮาตอกว่ะ
แม่น มันบ่เกี่ยวดอก
เดี๋ยวไว้เขาเลิกแล้ว
แม่เยียวแดงชาย
หึ
อีกอย่างตะปูซุมือนี่เนาะอ้ายเนาะมันจำเป็นได้
แดงชาย
แม่น
มา
นี่มันจะบ่จากเสิงนี่เนาะ
ดีชายอยู่
แม่น
จะบ่จากเสิงพี่น้องเอ้ย
พ่อมาดีชายอยู่ พ่อมาอยู่ชายชิด
อ๋อ
ฮะ
อย่าเล่นของอาย
อยู่ชายชิด
เอาขึ้นอายบัดนี้
พอดูเยียว
ครับบ่ขาวบัดนี้เฮาก็สิยอมอีกแล้ว
แดง แดงดีชาย
ประมาณนี้แหละแม่น
นี่เนาะ เสร็จพี่น้องวันนี้ พี่น้องเอ้ย
ชาไทย
นี่ โอ้ ใช้จับไปแลกบังดูจับไปแลกบังดู นี่ย้ำออกดู ย้ำออกสิใกล้ๆ ปินว่าพี่กล่องเออเยิ่มจำนาเพิ่น เห็นอยู่บ่
แมน
พอดีบ่สำนีเลือกขึ้นอีก
คืนอีกตัวนั้น
นี่
เออนั่นละ
เออพอดีเนาะ
แมน
นั่นแหละอยากให้ซองเบิ่งนั่นนี่ละ
ว่าเป็นชาไทย ชาเป็นชาไทย
พอแล้ว
ดอกเดียวก็คุ้มเลย
พอแล้วแค่ใส่ถ้วยบวง
แม่นพี่น้องเอ้ย
มา มา มา
เพียงแต่เฮาใส่ถ้วยบวงคือว่าแล้วเนาะ เฮ็ดหยังหม้อกระทะฮะบ่ดิว หายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาไว้ลาย
แม่นพี่น้องเอ้ย จะได้ขุดอีกเทื่อนึง โอ้
เอ็ด เอ็ด ตักเอ็ด
เดี๋ยวปะเจาะส่งปะไว้
ไปใส่กางเกงไป
ปะไว้
เต็งดูที่เมืองมันเตีย
มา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 ไปใส่ซงไปใส่ซง ไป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 ใส่ซงนี่ สามบ่ซื้อนมให้ได้ไปไว้ไปไว้ลูกไปไว้ ไปไว้ เออเจ้าอันนั้นบ่พาคุดเลิกไอ้เจ้าอันมั่งอันนั้นก่อน มั่งใหม่เบิ่งก่อน ว่ามันสิทำได้หั่นนะ ใช้โต๊ะบ่เปียกได้ไอ้
ไปเอาไป ขึ้นไปเอาข้างบนไปเลย
ไม่
หรือปึ๊บ ปั๊บหันเด้
เอาลองมึงดู
บ่ขุดทางนี้ก่อน
สีสุสีตั้มไหน
เออขุดทางนี้เบิ่งก่อนแล้วก็จังเฮาทมบ่เผาทม บ่เผาทมเนาะพี่น้อง เพราะว่าอัน ขุดอีกก่อนบัดนึง มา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 บ่ลิ้นบ่ลิ้นบ่ลิ้น โอเค
มาเด้ ไป
เป๊ะบ่บัดนี้
ทานไป
โอ้ยังสูงอยู่ เลิกเติบแล้วบ่ฮะ ก็เขาบ่เลิกไปได้แต่ว่า บ่เลิกไปได้เอาอีกมันจังแน่น พี่น้องเอ้ย ขุดตากแดดยังขุดเหมือนนั่นเด้
ไหน
อันนี้มันห่มแหละ กระป้อมไล่บ่แถวนี้อ้ายกระป้อม
แม่นแต่จากเด้อฝนตกนี่เด้อ
คนบ่ได้ตกได้ซะ
ฝนบ่ตกหลายอยู่แต่คนมันหาอยู่เห็นเขาเจ้ามาหา
เห็นเขาเจ้าห้าอยู่บ่
แม่น
กระป้อมจะไล่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
แม่น
ปึ๊บปั๊บปึ๊บ เป็นได ใช้ลองเบิ่งบ่เอานะย่อขึ้น
แม่น
พี่น้องเอ้ย เอาใหญ่มาพี่เอ้ยเยี่ยม
บ่แม่น ทางพี่บ่
แม่น ปึ๊บปั๊บ
คือสิประมาณนี้แหละ
ซื้อดูเจ้าหันซื้อดู สูง สูง พี่น้องเอ้ยยังสูงอยู่ทางผลเนาะ
แม่น
คุณลงอีกไอ้ ทั้ง
ทางพี่พอดี
ผู้ดี ทั้งห้าเนี่ยผู้ดีเนาะ จะทมไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่าวสัญญาจะเห็นให้เพิ่นแบบคักๆแบบพี่น้อง แบบมงไว้ถกไว้ถวยเนาะ
แม่น
ให้มันละเอียดละอ่อง ทางเพิ่นก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็นพี่น้องเอ้ย คือว่าหั่นแหละเนาะ ปึ๊บ น่าจะผู้ดีอ้าย ยังอยู่เอาทางเอ็นลงดู
ฮะ
บอสนี่เอาย่องขึ้นไหมเออเยี่ยม
เออ
ไปได้ ยังอยากสูงอยู่ ผู้ดีบ่
น่ะสูงนิดนึง
พ่อบ่สำเนีย ถ้าว่าพ่อก็ทมเลย
ฮะ
ทมเลย
เนาะ
เอาอันนี้ย่อๆขึ้นอีกรูปบัตรหนึ่ง อึบอับนี่เอา
เออ
ฟังบัดนี้ ฟังพี่น้องเอ้ยสิให้เพิ่นฟังเนาะ และทั้งเฮาก็สิได้เอาตะปูตอกสังกะสีตอกให้เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่น เพราะว่าเฮ็ดแบบให้มันละเอียดละอ่องนะพี่น้อง ตะปูตอกสังกะสียังลายอยู่บ่
แม่น
โอ้จะสิได้ใส่มันเลยเฮาสิเอาไว้ก็มันสิบ่มีประโยชน์หั้นนะอ้าย เฮาก็สิได้ตอกหมดพี่น้องเอ้ย ก็ว่าแม่นเนาะ ใส่ถ้วยเด้
ฮะ เชือกอยู่ไส
เฮาสิทอกใส่ถ้วยหรือใส่จานเนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังดิวลูกมันบาดมือเด้อ อ้าวจะใส่ไปได้อ้ายนี่
ฮะ
ต้องได้ปาดกระตุกด้วยนี่
เจ้าสิตอกตะปูทุกอันบ่
แม่นจะให้แบบว่ามันคงหะนะ
แต่ว่าเพื่อสิลือจังหน่อยเด้
สิลืออีก
เอ้า เพื่อได้ของมาเฮือนใหม่จังได๋ก็สิว่าสิลือใหม่อีก
โอ้จักเฮิงปะได ก็ยังด้นเติบ
ก็นั่นแหละเขาว่าบ่ต้องใส่นะ
อย่ามันเงื่อง
มันเป็นหยัง
เอาใส่เบิ่งสั่นพี่น้องเอ้ย
บ่เฮาเพื่อเฮา ก็อย่าใส่สุนาอีกเด้
แมน
ตะโปกตะปู
ป้านี่ยุงนายมา
เพราะว่าคันเฮาใส่เฮาอย่ามันเงื่องหั้นนะอ้าย
ไอ้
บ่เป็นหยัง
นี่นายมา
เอา มาเฮ็ดเทียมมึงดู ปึ๊บปั๊บ โอเคฮะ
อันนี้ก็ตัดออกเนาะ
นั่นแหละแล้วมันสิเงื่อง นี่เฮาคันว่าเฮาตอกตะปูข้างหนึ่งได้อ้ายตอกแต่ข้างเดียวฮะ
เอา
นี่ซำนี่นี่
เนาะ
เฮาจะไหวทั้งนี้ก็ได้ แบบนี้นะ
มาคอนมา
บ่เอาตะปูใหญ่เอาตะปูน้อยนี่
ป้าเอาตะปูยัง
ปาดล้น
ป้าเอา
โอ้พี่น้องเอ้ย
ม้วนบ่อยู่พี่ฮะ ม้วนบ่
บวน
ม้วน
นั่นเด้ถึงบ่
บ่อยากถึงว่ะ
บ่จะถึงเอากกมาพี่เอาป้ายไปพุ่น
ป้ามาป้าเอาตะปู
แต่ว่าทางพุ่นชนะก็คือเอาละ
สิคือกาไปได้
เอา
บ่ได้ตอกทางนี้
บ่
ตอกทางเดียว
ถึงนิดเดียวเลย
เออถึงลายอยู่ดอกว่าแต่จะตอก
นี่ เป็นน้อง
เมื่อไรเฮาก็ตัดทิ่มพี่น้องเอ้ยทางนี้
ไอ้เป็นน้อง
เอา
นั่นเด้
น่ะนิดเดียวเลยเด้อ
นิดเดียวเนาะ
แม่น เอาตะปูนั่น
ตะปูแปด เด้จะตอกบ่ถึกตอกลงดู
บ่น่ะคือเก่าแล้วล่ะ
โอเคเอาตอก ยับลงอีก
ไปตัดผมเลย ไปตัดผมเลย ไปตัดผมเลย
ตะปู
ม้วนบ่อยู่พี่ ม้วนบ่
บวน
นี่คักแล้วบัดนี้ เฮ็ดแบบนี้ก็ได้อ้าย
ไปดู
เอาอันนี้ขึ้นก่อนจังตัดบัดเดียว
เนาะ
เฮาสิเฮ็ดแบบบ่เปลืองตะปูพี่น้องเอาแบบหนึ่งก่อน เดี๋ยวได้แบบหนึ่งเลี้ยนเลยเลี้ยนเลย
ป้า
เอาตัวใหญ่มานี่
กินข้าวเจ้าชด
นี่เลี้ยนมาเลยอ้าย
กินข้าวเจ้าชด
เอาแบบบ่เปลืองตะปูพี่น้องเอ้ย เอาแบบสูตรใหม่
คอยอยากกินข้าวเจ้าชด
นั่นแหละเสียดายตะปูนะ
แม่นเฮามีแผนแล้วเฮามีแผนแล้วมีแผนเฮ็ด
ข้าวเจ้าชดชด
ก็คือสิเฮ็ดแบบคักๆพี่น้องบัดนี้
ป้า ป้า
คอไก่คอเป็ดเฮาก็ยังบ่แล้วนะ
นี่
คอกเป็ดก็อาจจะเป็นตอนแรกพี่น้องเอ้ยเพราะ
ออกมือ
แม่ตอนนี้บ่ไหวแล้ว
ว่าตอนนี้ก็แดดมาดูน้องดิว อ้ายสิอยู่แดดแล้วบัดนี้ มันยังแดดเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
มึง
ละตะกลา
มาเป็นสายเป็นคว้าก็ได้
ยาดอยจือว่า
เอาคนมา
ไม่อยากกินข้าวเจ้าคูอยากกินข้าวเจ้า
โอ้คักเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ไปอยู่ซิงเจอร์เวีย
แต่ยาสิเจอเวทนังตะอันไหนจนตะว่างแต่ทรุนะ
แต่เงินนะเก็บได้เร็ว
แต่เก็บเงินในไปปะยังในข้าน
เอาปิ้นมาปิ้นมา
ตัวไหน ดอกพอหน่อย
แล้วแต่
จอมพืชเด้อ
เอาลูก
ปิ้นก็ไปปิ้นก็มาไอ มันจังสิโอเคโอเคบัดนี้ ซ้ำนี้พอดีแหละเอื่อยสิเอาใหญ่หลายมันก็บ่คักนะ
โดย
นี่ นี่
พอได้ไว้
ไว้กระติกน้ำก็ได้เนาะมันแข็ง
ได้ เอาไว้น้ำกินก็ได้มันแข็ง
ม้วนมาอยู่พี่ ม้วนบ่
บอนคดก็ไว้แบบคด
ม้วน
ว่า
นี่แหละ
บ้านได้
มันก็ตั้มอันไม้นี่แหละพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นแปดเนาะคันแปดมันก็จะสบงสบายไปหน่อยนึงอีก
ไปตัดผมเลย ไปตัดผม
ไอ้บัววะ
ยัง
เอาทองกกมาเลยโหลดทองกกมาเลยโหลดบัดนี้ มันจะหน่วยไปผลลายแหละ น้องเอ้ย เดี๋ยวเราจะตัดทีหลังกะว่าแมน วางให้มันเต็มก่อน
เอาอันนั้นแหละไว้ทางไหนมันงามต้นมันนะ
เอาต้นมาพี่เด้อไอ มันจะหน่วยไปผลแล้วมันจะเต็มเลย โอเค
พอตัวในใช้เอา
เอามาบัดนี้ นี่พี่น้องเอ้ย จะเป็นไหมธรรมศาสตร์
เอาเฮ็ดไปเฮ็ดมาคือยาวแล้วบ่ได้
ก็ได้ยาว
ของอันนี้ของเฮานี่นะ
ยาวกว่าเก่าติ
แม่นน่ะ
เบิ่งใหม่หมดพอดี
เออ
แมน มันจะแข็งบัดนี้บ่จะเอาไว้กระตุกน้ำกระเปงกินเทิงเลย
โดย
เอามาหมดหล่น
กีฬาน่ะ
ขี้ลายกระยามัน
พอได้ใช้พอได้วางไว้แล้วก็วางไว้ข้างล่างโฮโลเคเล
พอได้ว่าง แมน นี่
ที่ไรก็ช่างมันแหละมันอยู่ถึงนี่
ขี้ลายกระยา พอมันอยู่นะ ในใจก็เฮาจะได้ไม้งามพอแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันบ่ได้
มันบ่มีเนาะมันหาตัดทางไหนมันยากใหม่
บ่มี มันยาก ตัดลายก็สิได้มงสิได้ใหม่พี่น้องเอ้ย
นี่ได้นี่ สองอัน นี่
เนาะ เก็บมาใส่ให้มันหมด มันบ่พอก็ไปตัดซะอีก
พออยู่แล้วจะมันสองอัน
ยังบ่ได้ไล่ได้อาย เด้ น้องเอ้ยเขาไปนำอะไรนี่
พอดีเลย
เอา
หามาอีกอันหนึ่ง ก็น่าจะเปะเลยพี่น้องนี่ตัดอันตัวนี้
ไม่
บัดนี้ตัวได้ยาวๆเฮาก็คอยตัดทิมบัดนี้ ตัดเลยตัดเลยอ้ายตัดเลยแทกแทก
คนละครึ่งเนาะ
แทกแล้วก็ตัดได้ช่องผม ได้ช่องพี่น้องเอ้ยนี่
นี่ก็เสมอก็อยู่เรื่อง
เอานี่ตัวห้องนี่เอา
ไปสิ
อ๋อ ชื่อไฟ มันต้องการ
ไปละผัวนุ
เปลี่ยน
แดดแห้งดีเลย
เอาในมือค่ะ
มันประมาณเดือนหนึ่งมันก็เศร้าแดดแล้ว
น่าบัดนี้ มันก็คักแล้วเด้ น่ะ
ออกทิ้งใช่ตอนน่ะ
อ่ะ
พอดีเลยใช่
เอาทีม ทำนี่ก็ได้ละ
หรือถอดตัวนี้ เอาถอดดู
ถอดมาใส่ต้นนั้น
โอ้ยคุณ
น่ะ
โอเคบัดนี้เอามาใส่รถกระตุกน้ำบัดนี้บอกว่าสำเนียงก็สิเอาไปตำบ่ตำตีเนาะ
มาละ
บ่ตามดอก
ไปลูกมาหานางอยู่อ่ะ
พี่น้องเอ้ย
นั่งกับลูกน้อย
นี่
อันนี้จะเป็น
อ่ะนี่กระปุก
กระตุกน้ำที่เจ้ากินฮะ
แม่น
เออมาใส่นี่
มาตอนมัก
นี่พี่น้องเอ้ยนี่ จิตนาน เป็นไงเลยได้ไอ้เอ้ย
โดย
มีแต่ให้อ้ายเพิ่นคอยตัดถิ่มเด้ออ้ายเด้อ
โดย
คอยตัดถิ่ม โอ้พี่น้องเอ้ยสบายแล้วบัดนี้ อันนี้ก็จะเป็นบ่อนนั่งไพ่เพิ่นนี่เนาะบ่อนนั่งไพ่ทั้งเอื้อยเพิ่นก็เก็บอัน ถ้วยเก็บบวงไปเลยพี่น้องเอ้ย โอ้คักเลยเนาะเอื้อยบัดนี้เนาะ
โดย
อ้ายบ่อยากตัดก็บ่ตัดอ้าย ถ้าบ่อยากตัดก็บ่ตัด
ตัดแน่นิดนึง
ก็บ่ตัดดอกทำนี่มันก็กว้างเติบ คันมีแป้นเนาะ
แม่น
โอ้มีประมาณว่า2แผ่นพี่น้องเอ้ยก็ประมาณว่า หักแผ่นละ
ไม่ใช่แป้งฮะนี่
60ป้ายพุ่นเนาะ ใส่2แผ่นเป๊ะเลย
นางนี่
สบายบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เอา
คักแล้วบ้านนี้ไอ้แก้วเอ้ยคักแล้วคักแล้ว มีแต่ขอกคงขอกไก่เฮาเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าต้องบายบายพุ่นแล้วเนาะไอ้เนาะ
แม่น
สิเฮ็ดเด่นนี่มันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องก็หาแล้วอันนี้แล้วก็มาเฮ็ดต้นนี้ต่อเนาะ
แม่น
สิไปเฮ็ดขอกไก่อีกก็บ่ได้เฮาก็ต้องเซาเมื่อยก่อนตอนนี้ก็เที่ยงเพผู้ที่ซื้อเอียดเลียดตะเว้นพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจังได๋ก็ฝากไปติดตามคลิปหน้าพี่น้องเนาะคลิปนี้เฮาก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี